สวัสดีค่ะ JK โนพามาชมบ้านนะคะ บ้านหลังนี้นะคะมีพื้นที่ 34.7 ตารางวาค่ะ ราคา 950,000 บาท ค่าโอนค่าภาษีคนละครึ่งนะคะ หน้าบ้านติดถนนลาดยางค่ะ ห่างจากถนนเส้นใหญ่เส้นบางลี่หนองวันเปียง เพียง 50 เมตรนะคะ ห่างจากตลาดบางลี่ 6.1 กิโลเมตรค่ะ ที่ดินพร้อมบ้านหลังนี้นะคะ อยู่ที่ตำบลศรีสำราญ อำเภอสองพี่น้อง จังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ นี่เป็นห้องรับแขกนะคะ บ้านหลังนี้นะคะ หลังขวา 2 ห้องนอน 1 ห้องรับแขก 1 ห้องครัว 1 ห้องน้ำบนพื้นที่ 34.7 ตารางวานะคะ ห่างจากโรงพยาบาลพระสังฆราชองค์ที่ 17 5 กิโลเมตรค่ะ ดูในบ้านกันก่อนนะคะทุกท่าน จังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ ท่านใดสนใจอยากมาอยู่ที่จังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ วันนี้เรามีบ้านพร้อมที่ดินมาฝากให้ชมกันนะคะ ภายในนะคะ แต่ละห้องค่ะเจ้าของก็จะถ่ายมาให้ครบทุกห้องเลยนะคะ 950,000 บาทค่ะทุกท่าน สนใจติดต่อเจ้าของได้นะคะ ไม่ว่าจะขอข้อมูลเพิ่มเติมหรือต้องการไปชมพื้นที่จริงนะคะ สามารถติดต่อไปได้เลยค่ะ ตามเบอร์โทรใต้คลิปนี้เลยนะคะ แอดมินใส่รายละเอียดพร้อมกับช่องทางการติดต่อผู้ขายไว้ให้ที่ใต้คลิปนะคะ ท่านใดสนใจบ้านหลังนี้ก็ไปปรับปรุงรีโนเวทปรับแต่งทำความสะอาดภายนอกกันหน่อยนะคะ ก็สามารถอยู่อาศัยกันได้เลยนะคะ อยู่ในเขตของชุมชนค่ะ มีเพื่อนบ้านด้วยนะคะสำหรับวันนี้แอดมินลาไปก่อนนะคะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ